สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน เกิดหยังขึ้นพี่น้อง
ไปดิพี่น้อง
มากินอย่างเดียวพี่น้อง
เอาจุดเทียนนะแม่ร้อย ไม่ไปเป่านะแม่เลย
เรื่องว่าไม่ตอนที่เขามาเป่าเค้ก
เฮ้ยไปเป่านะแม่หอยเห็นกระยา
จบมียัง
เอ้ยงานวันเกิดโตอีกบ่จังจะ
อ้าวแมนได้
ดูรั่วลูกไปแก้ไปแก้ เฮ้ย
ป๊าด น้องสลา
สบายดีพี่น้อง
ได้กินอีหลีขนมเจ็ดสาย ช่องหนึ่งฮอดช่อง11บ่นี่น่ะ ช่องหนึ่งฮอดช่อง11
วายกันนะพี่น้องสบายดีสุขุสุคน
แมวเพ่นเขาเป็นช่องวันเด้อ
โอเคก่อนแล้ววะ
ต้องน้องสลาเด้อนี่แต่สบาย
สั้นกันโลด
ตอนนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ย
FC ที่ว่าช่องได้ดีเนาะแล้ว
สบายดีสบายดีสบายดี
มาดูเบิ่งแห่
กับเต่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้งานเกิดงานวันเกิดหลานสาว มีกุ้งมีปลาหมึกแล้วก็หมูพี่น้องน้ำจิ้มก็มีแจ่วสำเร็จรูปแล้วก็เป็นเฮ็ดเอาเนาะ
แจ่ว หมูกระทะ เกิดหยังขึ้นพี่น้องบัดนี้ มื้อนี้เป็นมื้อสุขสันต์วันเกิด น้องมินนี่ แล้วก็น้องสลานำบ่
โอ้ย นายใหญ่เอ้ยมันหยัดกันนั่นแหละแล้วมันบ่มีลูกเขา
กูนะตอนนี้กู
หน้าตาเลิศแต่เรา
เก่งเค้กก้อนแรกเป็นสีม่วงพี่น้อง
ไปเพื่อนมากเลยใช่ฮะ
มืดตึ๊ด
แก่หมดแล้ว
ว้าวเสลา มืดตึ๊ดเลยเดี๋ยวนี้
แฮปปี้เบิร์ดนะแม่จะกินอะไรได้นี่ไปเป่า
แล้วมาสบายดีก่อน
อันที่สองพี่น้องบัดนี้
ก้อนที่สองกำลังออกมา สีทะเล
เค้กพันเป่าคือห้าบวง
สีทะเลพี่น้องก้อนที่สอง
จองตัวมี
แต่งผ้าเค้กข่อยว่า บ่แม่นผ้าขาว
ใส่สองผ้าผ้าละสองก้อน
มัน
เอาไปเอาฝ่ายแขนมานะแม่
กล่องที่สามพี่น้องมาลุ้นกันว่าสิเป็นสีใด
คะแนนนี้มินนี่เป่าคนเดียวเลยไว้
เอาฝ่ายแขนมา
เอากันนี่เหรอ
แม่
ยังจืดยังจืด
กล่องที่สามพี่น้อง
เออนี่ของเองชีน่ะ
โอ้ย
ก็ได้ของเจ้านะป้าผู้ อันนั้นเป็นกล่องของป้าจี้ไส้แดงพี่น้องพูดเจ้าของเจ้าของอยู่พูด
ช่อง YouTube ช่องหนึ่ง
มินเบิ่งดูตอนนี้ทุกคนกำลังจดจ่อจ้องเค้กสิกิน
ป้าเพียสีเป็นตาแสบแต่ก่อนสีฟ้าด้วยค่ะ น้ำมันเจ้า
น้องมินมักสีม่วง
เฮาบ่จ้องดอกเฮาเป็นวัด
แต่งโตซ้
ก้อนชุดท้ายสิเป็นสี
ประสันกันเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้
สีชมพูพี่น้อง
โอ้ยขอสีขาวแหละ
น้องแคทเพิ่นว่าไผดีไผอยู่ว่าซั่น
งานวันเกิดหรือวันยูทูบ
เบา
โฟกัสที่ YouTube
บ่าวขวัญขอเป็นช่อง3เลยพี่น้อง
เขายิบยัง
อันนี้เจ้าก็ไหว้นะแม่ไหว้ท่านผู้ชมก่อน
ช่อง12มันออกมาอีกบ่
ไหวรั่วเลย
รัวๆเลยเนาะ
ก็พักกระมุนเลยนะ
หัวเราะมันหลายแถมเทียน
มีอยู่4พี่น้องเอ้ย
เอาไว้บอกว่ามันเกิดเป็นต้นน้อย
อันนี้ก็สิเป็นกล่องของขวัญเอา อันนี้เค้กคอย
ลายกว่ามุนไปคิดว่านะคะ
นั่นเลยคือรักษาว่ะ
ยังไงได้ค่ะอย่าพูดดิ
รุ่นได้นะ
ลูกอมบอมิน
สู้กูหูได้
ไปก็คิดเดา
เห็นเราหยัดเขาหยัดเขาอยู่จะหยัด
มาลุ้นกันพี่น้องเอ้ยน้องสลาฮู้แล้วว่าซั่น
2 4 6 8 11
โอ้ย81
กูสิมากินพี่น้อง
แล้วคือเรียนอะไรเธอนี่นะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีช่องน้องหมอ
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
ำขอนอะไรสักก่อน
พี่น้อง
แก่แล้วตอนนี้เพิ่งจะใกล้จะก่อนแล้ว
ยิ่งใหญ่อลังการพี่น้องแต่สำหรับเฮาได้ชื่อว่ายิ่งใหญ่แหละซ้ำนี่เนาะ
เออแม่แล้วยังบ่เคยมีวันเกิดเลย
แม่นบ่าวขวัญก็บ่เคยมีวันเกิดจักเทื่อได้พี่น้องเอ้ยปลื้มใจ
เอาหมอตาคือมีสอง
โอ้ย
ก่อนในงานมิน
พร้อมแล้วร้อยพร้อมแล้ว
มักสีนี่
บ่รอดแท้ๆบ่
ลงมา
บ่เลี้ยงงัวบ่เลี้ยงงัว
จี
แต่ติ้งเอาขนมแม่กุ้ง
ไปลูกมาลูกหลาน
เอาตัวเป็นด่าง
เอาหนูน้อยกับ
ตัวเป็นด่างเด้
ตัวเป็นตารางแล้ว
นี่เฮ้ยนี่
จะแก้นี่เออแบบตัวจะแก้
สบายดีส่งแม่นอน
เฮ้ยแม่บ้านจะมาหลบให้
ลูกไม่หนกเอา
เอาให้
สบายดีช่องนะบ่เนาะสบายดีเด้อพี่น้องบ่ครูช่อง
เป็นบินขึ้นมา
สบายดี
สบายดี
เดี๋ยวบ่าวขวัญสิขึ้นไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยซ่องหนึ่ง
มันสิเป็นหยังเนาะลูกเด้อ
เออเนี่ยเขาใส่เทียนแหละ
กินหมูย่างมาเลยก็เอามา เออเขาเสียบเทียนบ่นี่นะ
บ่ต้องออกมาใส่ดอกมัน
ข้าวนาทารุ่นกล่องอันที่ชมพูหน่อยๆนะนะ
แซ่
ตอนนี้เกิดหยังขึ้นพี่น้อง กับไพ่บุมี
กับไพ่กับไพ่
เกิดเหตุบ่คาดคิดพี่น้องเอ้ยกับไพ่หาย
เจ้าของงานมา โยนไปเลยบ่
โอ้ยไปซีมหัวใจก่อนเลยมิ้น
จูด
อิหยังพี่น้อง กับไพ่เตียนะ
แมนอันนี้แหละเขาอื่นกับไพ่
ว่ามันเป็นอย่างง่วงไปเลยเอ้า
บางอยู่ทางเทิงนะบางลูกคนนี้
พี่น้องพี่น้อง
ถือทางแล้วทางนี้นะ
เห็นยังเนาะ
อยู่ถือข้างแล้ว
ใช่มั้ยเนี่ย เอ้า แม่นไปว่าเนี่ย ลงมาเนาะเวลาเปิดเทียน
เปิดติดใจเบิร์ดแล้วท่านนะโม่เบิร์ด
จะปีมิ้น
เอา
50 ปีบ่
อันนี้คิดระเบิดเลยนี่
ต่อเทียนนะกระเป๋าต่อเทียนไป
โอ้ยระเบิดไปเลย
น้องเพชร
น้องมินนี่5 ขวบจ้า
จูเธอเดียวเหรอบ่
เอามาต่อสอนกันเลย
กินแล้ว
เค้กสี่อัน
กันรอบ
ป้าตัวเสียงน้ำเลย
โอ้ยจะออนหมอน้ำผดเลยเฮานี่ ปิดไฟไว้ก่อนติบัดนั้นสิกินแล้วก็จังเล่นขึ้นอีก
เฝ้าหนูน้อยเฝ้าจุดเฝ้าเป่าไว้เค้ก
เอาออกนะใส่
เอาออก
หนูน้อยว่าเผื่อเป่าแล้วเป็นลม เป็นลม
ไพ่ผู้มีงานไพ่ผู้เกิดมื้อนี้เขามาเป่าน้ำหนูหน่อย
มาเลยเป่าไว้ติ
นับเบิร์ด
ลงมา
ลมมันแห้ง
กันเรานะจูดก้อนหนึงแล้วเป่าอันหนึงก่อน
บ่ใต้เท่าไหร่เป่าเท่าไหร่
เออเป่าเทละอันไม่ได้เป่า
บ่แม่น้อยอยากปิดยังไงลมแห้ง
แน่ลม
ซอยกันขาดแล้วแน่หลาย
อ่ะนักข่าวกำลังชิลอยด้วยป่ะนี่ นักข่าวบรรลุนเฮิงเออ
มาฮอดนี่ก็สิบ่ลายังหาไปเลยครับเสียได้จบคลิปเพียงเท่านี้จังได๋ก็พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
บ่เป่าเลยบ่
ๆ